รถมีพนกายไปกายมาเนาะลุงไตเนาะปักสงปักสีสวรรค์ท่าแคกสีโนเนาะบริคํใไสปักสันเนาะหรือว่าไปทางเชียงขวงสำเนือเนาะก็สามารถมาจอดแล้วกะ็แวะซื้อเขาอ้าวยู่ของกินอยู่นี่ได้เลยเนาะ บายดีเนาะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ซ่องเปเลวิธิกาซานเนลเนาะวันะนี้กับมันอยู่กับซ่องเปเลเนาะเปเล่ทพนะาทุกคนไปเลาะเบิ่งตลาดเนาะตลาดแคมทางเนาะลัก15น,นั่นเองหรือว่าตลาดซังเพื่อเนาะนี่ตอนนี้เขาก็อยู่ทางลินหัวเนะาะเดี๋ยวเขาจะข้ามฝากไปทางเบืองซ้ายเนาะนี่อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศยามแรงเนาะแถวๆลัก15เนาะใกล้ๆกับจอดนนุน่นนี่อันนี้ก็จะเป็นตลาด นะเดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปเบิ้งเนาะว่ายุตลาดนี้มีการขายอ่าของกิน่นหรือว่าเครื่องแห้งหรือว่าเป็นพักมีซีซอม,มอย่างกันต่ง้งเนาะเดี๋ยวจะพาไปเบิ้งเนาะเดี๋ยวเขาจะข้ามไป ราลกตารางรัก, 15, กรสิกระตังยูักสิบห้าเเส้นทางรีจนะิสไปเนาะกชอหลักสิบหกนามสีาหรับคิปที่ว่าถ้าทำตลาดเนาะที่เรามีซูเอน่านดมาถ้าท,าทำดีเื่าน้เนาะทจากบริษัทชาวจนคนอิตเตอร์เลยเดินกันเนาะตอนนี้เก็จะมาเลี้ยวรถยูเนาะแถวข้างน้ำมันสตาร์ไออยเนาะซีดุลหนึ่งซีดุลสอซดลหนึันนะึ่ง เดี๋ยวเลี้ยวกลับไปทางเลขที่13ได้เนาะลงไปทางบริครมไซหรือว่าปักเซนั่นเองครับอ่าหลังจากที่ว่ากลับรถมาเนาะก็จะเจอเนาะเป็น้านไข่เครื่องตัวหนึ่งเนาะแล้วก็ขี่ต่อมาประมาณ300เมตรเนาะก็จะเจอเป็นตลาดลัก15นั่นเองเ,องเนาะอ่าก็ขออภัยในอ่ลมพัดเนาะก็ขี่รถจักรนั่นเองครับ ก็จะมีตลาดสร้างเพื่องเนาะซื้อมาเนาะก็จะมีคนจอดเก็บปีรถอยู่ทางหน้าเนาะเดี๋ยวจะพาเข้าไปเลาะทางในเนาะนี่เนาะบรรยากาศทางด้านหน้ามันจะเป็นนนี่เนาะเป็นขายของกินซุกเนาะขายป้งขายเนัยงเนาะแล้วก็จะมีตู้ ATM เนาะเป็น JDB เนาะ เนาะเจะาหญงตุงไปทางเบื้องขวานก่นเนาะนี่เน,น,นี่ยเบื้องขวเบื้องทางนี้เน้ะไปกันเลย let's go ห <c oughs> ลอดตล,ะละาดเนาะสร้างเพื่อลักษัวอันนี้จะเป็นขายบางม้เฮ็ดหญิงเอาล่ะนี่ฮะลุงผู้สาว โซนนี้ก็จะเป็นโซนขายเป็นถุงกีนถุงมือเนาะเป็นอุปกรณ์ใส่ในเหือนในบ้านในเนาะนี่กระโปุกกระป๋องมีพัดลมอีกอ่ะที่ยูบนนอนเนาะแล้วก็จะเป็นการขายเครื่องกล่องเนาะเครื่องกลองบวชของพุนแล้วก็มีสังฆทานเนาะคู่สังฆทานอ่าส่วนทางนั้นแถวกลางก็จะเป็นขายเสื้อผ้าเนาะนี่ขายเสื้อผ้าเนาะก็หลายๆอย่างเลยเนาะทถนี้ก็จะเป็นเครื่องใส่ใน ตัวเหินเนาะกระปุกกระป๋องเนี่ยต่างๆมีสังหารจะเลาะทางสุดพี่ก้อนเลยเนาะทางสุดเนาะจะอีตัวอะไรเนี่ยเจ้าของร้านเนี่ยเลยส่วนตอนนี้ก็จะเปลี่ยนตลาดเนาะจะเป็นขายพวกเครื่องสดเนาะเป็นพวกพักเป็นชิน้นเป็นปลาเนาะเป็นชิ้นไก่ชินช้นหัวงอย่างต่างๆเนาะทางนี้น นี่ทางในก็ถือว่าใหญ่สมควรเนาะเทียบกับากทางด้านหน้ามานี่ทางด้านหน้าก็าจะพูดเนาะเปลี่ยนมาลดแล่นเนะาะจุดม้อนี่ก็ถือว่าใหญ่สมควรเนาะสำหรับตลาดลักชิม่าเขาเป็นเซลลโซนขายผักแลวนี้จะเปลี่ยนโซนขายปลาไปไว,ไวแล้วเนาะเดี๋ยวมันชิคคำอันนี้กบ อันนี้ป่าอย่างไองปานินนองโลดยอ๋ออเปลี่ยนเป็นยัสนไก่นี่เป็นสินหมูสินหมูนี่ินหมูเนาะบิดและสิ้นหมูเป็นสิ้นป่าจะเป็นสนยยน่วนใหญ่เนาะ นี่ก็จะเป็นเครื่องปลาเนาะ,ะเป็นพวกนอกไม้เป็นเห็ดเป็นยังเนาะที่ว่าเก็บมาจากปลาเนาะนี่ที่สำคัญจะมีตัวนี้นะต่อตโตมันยังไม่ตายมันยังหน่งอยู่มีปลาแห้งอีกเนาะนอไม้ โอ้ยงลี้โซดีนี่แหะบรรยากาศตลาดตอนนี้จะเป็นพวกเครื่องจดเนาะเครื่องปลาเปลี่ยนผักเป็่นีมีชีสมมีน่อลอยพร้อมนละน่อรลอยซำเนี่ย นอนไรเส่อันนี้เป็นโซนขายข้าวแล้วก็เป็นเครื่องสำอางเนาะเสื้อผ้าทางนี้ไปไวๆเลยเนาะขายครบทุกอย่างเลยเนาะันมีแต่ขายรถเดี๋ยเบข้าวกลมนั่ยนเ่งข้าวกลมเนี่กิโลหนึ่งสี่พันีบเนาะ นะข้าวหางอันนี้ข้าวหางกิโลหนึ่งสามบาทห้าแล้วก็ข้าวเหนียวธรรมดาเนาะหมื่นละเศษห้าสิบห้าทอันนี้ราคาข้าวอยู่ตลาดหลักสิบห้าเนาะแว,นนแวนน่นนี่แว่นนี่นี่ใครข้าวกิ๊กเอ๋อ หลังจากนี้ก็จะเป็นขายเครื่องกินเนาะเป็นของหวานเนาะเป็นข้าวต้ม่เอ,อเป็นอย่างขงนมล้ายถอดกล้ายจืดเนาะนี่ก็จะเป็น่แถวเนาะเป็นตึกแถวเป็น้านแถว้า,านขายโทรศัพท์คุณมีเส่วนทางด้านนั้นก็จะเป็นบ่อนเสริมสวยเนาะ้านเสริมสวยก็จะเป็นตึกแถวแบบนี้เลยนี่ก็คือแบบพร้อมเนาะ โอ้มตลาดเลยเนาะอันนี้ก็จะเป็นทางด้านหน้าจะมีรถซาเล้งเนาะขายสาลเปาขายโรตีอย่างต่างๆเนาะด้านหน้านี่จะขายพิซซ่าก็มีคือกันเนาะครบทุกอย่างเนาะแปบว่ารถมีเพนกกายไปกายมาเนาะลุงไตเนาะปักสงปักสีสวรรค์ทาแคกซีโนเนาะบริคัมไซปักสันเนาะหรือว่าไปทางเชียงขวงสำเนาเนาะก็สามารถมาจอดแลวก็แว่ซื้อข้าวยู่ของกินอยู่นี่ได้เลยเนาะ นี่ก็เป็นโซนขายน้ำหวานเนาะไกลห้าดาวก็มีเนะทางด้านหน้ามีบอลจอดรถเนาะก็มีคนงามเก็บปีรถข้างแน่เนะาะโมจ่า,านเนะาะยำจีนก็มีนี่ปิ้งหมูปิ้งหมูปิป้งปลา พันพุดๆเลยเนาะตัดลมเป้าเนาะปิ้งหมูสดๆจะมีขายข้าวเนาะทงงางแถวกลางขายเครื่องลิ้นก็นมีเนาะ,ะจะเป็นโซนขายเครื่องลิ้นตัวนี้ขายกล้วยจะประมาณนี้เนาะสำหรับตลาดร้านชิมฮาเราเนาะ จะมีครบทุกอย่างยกเว้นขายรถเนาะจะผู้ใดเบิ่งได้เบิ่งคลิปนี้เนาะอย่าลืมเนาะฝากกดไลค์เนาะกดแชร์ก็ได้เนาะหรือที่สำคัญเนาะกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมเนาะกดกระดิ่งแจ้งเตือนข้างๆในเด้อเนาะเพื่อสิบ่พลาดเนาะคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะทางพฤติการก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อทุกคนเด้อบ๊ายบาย เนาะยามกลางคืนก็นยังสวยงามคือเก่าเนาะจะมีรถสายใต้เนาะเลีนมาจนฮอดอชิเวนโมงเนาะเขี่รถสายใต้เลีนมงกลางคืนเนาะนี่ก็จะเป็นฮานพิซซ่าแล้วก็ฮานเนาะปิดท้ายคลิปนี้เนาะรถมาแต่ทางใต้รถมาแต่ทางเหนือ